Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus. No, no, no.
Oh, fuck you!
Far Cry 3ว่ะ เล่น Far Cry 3ในมือถือครับผม น่าจะได้เล่นแค่5นาทีเพราะเหรียญจะหมดแล้ว โอเค รอมันโหลดสักครู่ กด A โอเคไป แล้วก็กด Story แล้วก็กด New Game เดี๋ยวทำไมมีโหลด อ๋อ โอเค โอเค เอา Adventure กัน ผมก็เคยเล่นนะเกมนี้แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ผมไม่ถนัดเกมนี้เลย Far Cry 3เนี่ย ถ้าเป็นภาคอื่นของ Far Cry ยังพอเล่นได้นะ ก็คือเล่นได้ดีเลยแหละ แต่ว่าภาคนี้ผมเล่นไม่เป็นว่ะโอเค ไม่มีเสียงพูดเลย เอาละนี่คือ งานฉลองปาร์ตี้หาอะไรของพวกเราก็ไม่รู้นะครับ นี่คือแกรนนี่คือลิลี่ นี่คือลิซ่า โอ้โห พูดไม่ทัน แม่งปาขยะลงทะเล นิสัยแย่อะนี่นกอะไรไม่รู้ เตะต้นมะพร้าวไปหนึ่งที ตีนหักไปหนึ่งที แล้วก็กระโดดตก โอ้ไม่ตาย โอเค ตูม เข้าผับเข้าบาร์ว่ะ โอเค โดดล่ม โดดล่ม ชูนิ้วกลางใส่กล้องไปหนึ่งที โอ้โห อย่างเท่ เท่ตรงไหนวะไอ้สัตว์ สถุน โอเค แล้วกระโดดลงมา กระโดดลงมาด้วยความตื่นเต้น และเสร็จแล้วก็ถูกหยุด กระโดดลงจากเครื่องบิน แล้วก็บินเหมือนกันนก โอ้ยเฮียแม่งโคตรบ้าเลย ผมจะพากตามซับนะ ฉันชอบโทรศัพท์นี้นะ มันเป็นโทรศัพท์ที่โคตรดีเลยสัตว์ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับแกรนและเจสันจากแคลิฟอร์เนีย ฉันหวังว่าแม่ของคุณและพ่อของคุณคงจะรักคุณมาก เพราะว่าคุณทั้งสองมีราคาแพงและมันดี โอ้โหเฮียกูพากไม่ทัน แล้วก็ผมอาจจะพากมั่วนะ เพราะผมแปลตรงตัวไปหน่อย อันนี้ผมจะขอไม่แปลนะ มันยาวเกิน มองตากันสิสัตว์ แกคือกะหรี่ของแกคือตัวประกันของฉัน
What is it, Jason? Jason, what is it?
มีอะไรเจสันฮะ มีอะไร
What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here. Down here. You hit the ground. <laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax because you,
กูดีว่าหมอย ตกใจหมด
fun together while we wait for the money. Stop scaring the hostages.
What หยุดทำให้ตัวประกันกลัวได้แล้ว
Are more entertaining than your friends.
โอเค ไอ้ฐานเวนี่มันมาแล้ว กูดึง กูพยายามแกะ เชือกที่มันมัดมืออยู่ ตอนนี้แกนเขาก็เอาออกมาได้แล้ว แล้วก็ดึง ดึง ดึงออก แล้วก็ถอดผ้าปิดปาก โอ้ยแม่เย็ด <laughs> แม่ง เกม Far Cry เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาใช้คำหยาบแบบตรงเลยอ่ะ แต่เขามาแก้ให้เรา โอ้เจ็บชิบเป่งเลยครับพี่ชายเฮ้อ ฉันก็คิดเหมือนกันอ่ะ เราต้องหา ทางออก ทำไงอ่ะ ฉันจะเรียกการ์ดเว้ย ไม่ใช่นะ ทำตามฉันนะ ยกมือขึ้นเอาไว้ หลอกมัน นะ เฮ้ย มันที่นี่เลยดิ ห้องตายมีอะไรวะ เงียบๆปากได้ไหม เฮ้ย เชี่ย เชี่ยมันตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยพี่ อันนี้คือสิ่งที่ในค่ายทหารเขาสอนเรามา แล้วตีนเตะไปหนึ่งที ฮึบ ฮึบ โอเค ตามฉันมาได้เลย ตามมา แกนเนี่ยเหมือนเป็นทหารเก่าหรือเปล่า เขามีแบบทักษะ นี่เราก็ต้องเดินตามพี่แกนแหละ เดี๋ยวเราก็กด เราจะกดย่อยังไงอ่ะ กดตัวอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว กดตัว B เหรอ อ๋อ โอเค ก้มต่ำเอาไว้ เดี๋ยวมันจะเห็นตัวเรา นั่งเล่นไพ่กินเหล้ากันอยู่ไอ้พวกทหารเวร ไม่สิพวกโจรสลัด อันนี้เป็นโจรสลัดนะ โอเค ย่อ ย่อย่อ นี่มึงไม่เห็นจริงๆเหรอ สาบานว่ามึงไม่เห็น โอ้โห มึงเนี่ยโคตรตาถั่วเลย พวกโจรสลัด ไอ้พวกโจรแดง กด B เพื่อนั่งแล้วก็เพื่อลุก เชี่ยหมา เงียบๆไว้ เงียบๆไว้ เงียบ หุบปาก เอามา เชี่ยมันเอาหมูเอาตัวอะไรมาแขวนวะเฮ้ยเงียบๆไว้ โอเคโอเคตามฉันมาตามฉันมา มึงไม่เห็นจริงๆเหรอวะเนี่ยโอเคเราจะไปเรื่อยๆเราจะตามพี่แกนเข้าไป กระตุกว่ะโอ้ my god นี่มันอะไรกันวะเนี่ยตายเถอะ ใครมาไว้เอไว้บอทน้อยเฮ้ย นี่อะไรวะพี่ กด X เพื่อหยิบของ เยสไฟแช็กกล้องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็แผนที่ โอเค นี่หน้าใครวะ โอเคเราก็จะย่องตามพี่ชายเราต่อไป โอ้เชี่ยโอ้ my god เชี่ยไก่วะอะไรพี่ โอ้โห แย่แล้วเราต้องทำให้เขาออกไปที่อื่น จะทำไงอะตรงนั้นมีอะไรด้วยเราจะลองเดินไป เดี๋ยวนะ กดเชี่ยอะไรเพื่อโยนหินวะอ๋อเดี๋ยว อันไหนวะ กดอันไหนอะ อันนี้เหรอ อ๋อไปหินไปหินโอเคไม่ต้องกดค้างกดไปเลย โอเคมันมาแล้ว กาดไปแล้วไปตามแกนไปต่อ โอ้โหหลุดนะครับผม ก็คือ